สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจพี่กัลแล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้เรามาไลฟ์กันนะคะ ช่วงทุ่ม 40นะคะ ตอนแรกว่าจะมาทุ่มครึ่ง แต่ทำงานบ้านไม่ทันค่ะ <laughs> สวัสดีคุณแม่ที่เข้ามานะคะ เข้ามาแล้วกล่าวทักทายนะคะ ให้พี่กัลนิดนึงค่ะ พี่กัลจะได้รู้ว่ามีคนเข้ามาแล้วนะคะ วันนี้นะคะสำหรับการไลฟ์นอกเวลาเนอะเราก็มีความรู้มาฝากให้กับคุณแม่ แล้วก็จะมาตอบคำถามให้กับคุณแม่ที่มีปัญหาเรื่องของการเลี้ยงลูก การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ค่ะ สวัสดีนะคะ โอ้โห เข้ามากันอย่างรวดเร็วค่ะ ขอไลค์นะคะ ขอแชร์นะคะ ขอหัวใจละกัน เป็นกำลังใจให้กับพี่กัลนิดนึงในการไลฟ์นะคะ โอ้ คนเข้าเยอะเลย เดี๋ยวจะเป็นการตอบคำถามนะคะ ก็ลูก8เดือนฟันยังไม่ขึ้นเลย น้องไม่ยืน คลานทำยังไงนะคะ 8เดือนฟันไม่ขึ้นไม่เป็นไร ชื่นช้าสุดขวบครึ่ง ไม่ยืน ไม่คลาน แต่คืบได้ไหม พลิกคว่ำพลิกหงาย นั่งได้ แล้วใช้มือจับของได้ไหม ถ้าได้โอเคนะคะ คืบแล้วยังไม่คลานก็ไม่เป็นไรนะคะ เกาะยืน น้องจะยืนตั้งไข่เนี่ยประมาณ10เดือนค่ะคุณแม่นะคะ กระตุ้นค่ะ กระตุ้นนะคะ อาจจะต้องหาแบบคอกกั้นหรือว่าโซฟาหรืออะไรก็ได้ที่มันแข็งแรงให้เขาเกาะยืนนะคะ เขาจะรู้สึกมั่นใจมันแบบของมันไม่ล้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูก8เดือนชอบตื่นเวลาเดิมทุกวัน พอปล่อยน้องไม่กล่อมน้องก็ลุกมานั่งคลานหาพ่อแม่ทำไงดี คลานก็คลานไปค่ะแม่ ถ้าเราต้องมั่นใจก่อนนะว่าไม่ตกเตียง คลานก็คลานไปแล้วแกล้งหลับ แล้วดูว่าเขาทำยังไงนะคะ อันนี้แนะนำแบบนี้นะ 8เดือนไม่ค่อยกินนมเลยค่ะ เกิดจากอะไร เด็กก็จะเป็นแบบช่วงๆ ช่วงกินนมเยอะกินนมน้อย โอเค ถ้าไม่ค่อยกินนม แต่ว่ายังกินอยู่ แล้วก็ยังฉี่ถึง6ครั้งนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ คุณแม่ 8เดือนแลบลิ้นตลอดเวลานะคะ ถ้า8เดือนเพิ่งแลบลิ้นตลอดเวลานี้ก็อาจจะแบบว่า ลองดู1มีแผลร้อนในไหม แบบไม่สบายปาก 2คือฟันจะขึ้นนะคะ น้อง8เดือนไม่ค่อยกินนม อาจจะห่วงเล่นนะคะ คุณแม่เมื่อกี้กันบอกวิธีการดูไปบอกไปแล้วเนาะว่าถ้ายังกินอยู่บ้าง แล้วก็ฉี่6ครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคนะคะ อาจจะห่วงเล่น แล้วก็ฟันจะขึ้น แล้วก็หรืออาจจะเกิดจากกลับจากฉีดวัคซีนไม่สบาย หรือไม่สบายจากอย่างอื่น เลยทำให้กินนมน้อยลงนะคะ ให้นมลูกทานคอลลาเจนได้ไหม จริงๆแล้วคอลลาเจนเนี่ยก็แนะนำว่าให้เราทานจากอาหารต่างๆ แต่ว่าก็เข้าใจบางคนแบบคือกินคอลลาเจนก็รู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็อยากจะกินอ่ะ มันก็มีเหมือนกันคอลลาเจนที่ทำจากสารอาหารจากธรรมชาติ คือแล้วก็ต้องเลือก คือเราเลือกคอลลาเจนที่มีสารอาหารจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็เลือกยี่ห้อหรือแบรนด์ที่เราแบบไว้วางใจได้ว่าปลอดภัยแน่นอน ไม่แบบแบรนด์ถ้าพวกนำเข้าพี่กันไม่ค่อยมั่นใจ มันนำเข้าโดยที่ไม่ได้ผ่านแบบ ไม่ผ่านร้านหรือว่าตัวแทนผู้แทนไทยอะไรอย่างเงี้ย คือเรื่องของเรื่องใน Shopee มันมีหลายคอลลาเจนมากค่ะ แล้วพี่กัลก็ไม่แน่ใจว่าร้านไหน คือเราต้องซื้อร้านที่เรามั่นใจด้วยนะ มันสารประกอบจากธรรมชาติจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสามารถกินได้ถ้าเราเน้นว่าเป็นสารประกอบธรรมชาติ มีอย. ห้ามกินแบบที่ว่าคอลลาเจนมันชอบแบบผสมสารผิวขาวผิวเด้งผิวขาวใสอะไรเงี้ยเนาะ กับพวกกูต้าอย่างเงี้ยก็ไม่ให้กิน ก็คือคอลลาเจนเพียวๆค่ะ ที่กินแบบบำรุงกระดูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บำรุงกระดูกบำรุงผิวอย่างเงี้ยได้ที่เป็นสารจากธรรมชาตินะคะ นี่ตอบแล้ว 9 เดือนไม่คลานแต่นั่งกระดึบกระดึบ ไปนะคะ ฟันก็ไม่ขึ้นผิดปกติไหม ไม่ผิดปกติค่ะ พูดถึงไม่คลานกระดึบนั่งกระดึบกระดึบวันก่อนพี่กัลเจอคลิปหนึ่งในกลุ่มแม่เนาะ มีแม่เอามาแชร์อะ โหเด็กแบบโดดแบบกบอะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะ ไม่ได้คลานนะคะ คือโดดแบบโดดกบอะ แล้วก็มีคนนึงคลานแบบลากขาอะไรอย่างเงี้ย โอ้ดูแล้วแบบมีหลายท่ามากเลย แต่พี่กัลไม่ได้กดแชร์ให้แม่ๆดูนะคะ อันนั้นก็คือจัดเป็นพัฒนาการด้านการคลานนะคะ นั่งกระดึบกระดึบนี่ก็เหมือนกันนะคะ ก็ปกติเนาะ <chuckles> 8 เดือนไม่ค่อยกินนมเลยค่ะ ทำหน้าอีอีเหมือนรังเกียจเลยเหรอคะ เอางี้ก็ได้นะ บางทีอาจจะลองแบบ เราหาอะไรมาหลอกล่อ อาจจะเป็นแก้วหัดดูดเลย เพราะว่า 6 เดือนเนี่ยต้องดูดแก้วแล้ว เราฝึกดูดแก้วไว้แล้ว เราเอาแก้วหัดดูดมาให้กินเลย หรือเปลี่ยนเป็นป้อนช้อนนะคะ 1 ขวบ 3 เดือนชอบทานข้าวเปล่า ไม่ชอบทานเนื้อสัตว์ ทำให้ทานตลอดก็เคี้ยวแล้วคาย มีเคยเจอค่ะ เด็กไม่ชอบทานเนื้อสัตว์ มีเยอะนะที่พี่กัลเจอค่ะ แบบนี้ทำยังไงได้บ้าง อาจจะเป็นอาหารทดแทนอย่างอื่น เช่นพวกถั่วค่ะ ถั่วเหลืองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ จะเป็นโปรตีนทดแทนให้เขาหนึ่งนะคะ ที่จะมาให้ได้ถ้าเขายอมเนาะ ทีนี้ คือ เนื้อสัตว์เนี่ยต้องพลิกแพลงเมนูเนาะ ผัดข้าวผัดไข่อย่างเงี้ยกินไข่ไหม ไข่ก็เป็นโปรตีนนะคะ ที่คือเราจะได้นึกถึงหมวดทดแทนอื่นนะคะ มีเยอะจริงๆเราก็พยายามเต็มที่เนาะ แต่ว่าถ้าไม่กินจริงๆ คือต้องบอกก่อนว่าในเด็กเนี่ยเขา กิน เขายังคงต้องการแป้งอยู่ ไม่เหมือนผู้ใหญ่ที่เราต้องลดแป้งกินโปรตีนอะไรอย่างเงี้ย คือพยายามไปเถอะกินนิดๆหน่อยๆดีกว่าไม่กิน ก็คือไม่รู้ คือนอกจากหาหมวดทดแทน ทำเมนูพลิกแพลงต่างๆนะคะ แล้วนะก็ยังไม่แน่ใจว่า จะทำยังไงได้อีกนะ พี่กัลยังนึกไม่ออก ก็คือนึกได้ตรงนี้ แล้วก็แต่ว่าถ้าเกิดว่า น้อง กินอาหารทดแทนได้ดีนะคะ หมายถึงว่าพวกถั่วเหลืองที่เราเอามากินให้กินแทนข้าวเนาะ เอ๊ะ กินเนื้อสัตว์อะ ไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังไม่ต้องกังวลเนาะ แล้วก็น้ำหนักดี ไม่มีทีท่าว่ามีภาวะซีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค ขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะคะ ขอบคุณที่ติดตามเพจแล้วก็ YouTube พี่กันนะคะ ติดตามกันไปอย่างนี้ตลอดไปนะคะ แล้วก็พี่กันก็จะมีสาระความรู้ดีๆมาฝากอีกต่อไปค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ